เอาพักเที่ยงมาเบิ่ง มาเยี่ยมปลาพี่น้อง มาเยี่ยมปลา ปลาดุก ปลานิล ปลาดุก ปลานิล ปลาเข็ง ปลาหมอ ปลาค่อ บักหอย เต่า มีหมดอยู่นี่ บักหอยก็มี เต่าก็มาปล่อย บักหอยจูบก็มาปล่อย บักหอย หอยหยังน้ออันหนึ่ง หอยท่งนาก็มาปล่อย เอ้ย มีครบทุกประการเด้อนี่ อยู่นี่ นี่ สานี่ สาเศรษฐกิจพอเพียง ศาลปกครองขอนแก่น มีปลาหลากหลายพี่น้อง มันสิกัดกันบ่น้อปลาน่ะ คือปลาหลายอย่างแท้ นี่ เต่าก็มีบัด เอี่ยนนี่แหล้ว เอี่ยนก็มี พี่น้องเพิ่นถามอยู่ว่าเอี่ยนมันสิอยู่ได้บ่ เอาใบ เอาผักอันนี้ เอาอิหยังก่อนนี่ แผ่นดำๆนี่ใส่นี่ แผ่นหยังบุ เอาผักใส่ บ่อ ทั้งก้นบ่อมันขาดแล้วครับ มีดินแล้ว ปลาส้นดิน ปลาปีที่แล้วก็บ่หมด มันส้นอยู่ในขี้ดินพุ้น ส้นอยู่ใต้ขี้ตมพุ้น นี่เอี่ยนมาก็พอดีเลย เอี่ยน มีเอี่ยน มีลงคลอง ลงดิน สิได้กินมันบ่ ปล่อย 10 โต 10 20 โต ใหญ่ละ ปลาไหล ปลาไหล เอี่ยน ปลาไหล ปลาไหลบ้านเฮาครับ ปลาเข็ง ปลาหมอ ปลาเข็ง ปลาหมอ ปลาค่อ ปลาช่อน ปลาดุก ปลาดุกบ่มีชื่ออีกเนาะ ปลาซิวอ่าวก็หลาย ปีว่าหั้น โอ้ ปลาซิวอ่าวมาใส่บุญ ปลาซิวอ่าว ปลาซิวอ่าว โอ้ หลายแฮง โอ้ เศรษฐกิจพอเพียง พืชผักสวนครัวเต็มริมสาครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หัวหอม บักม่วง บักเม่น บักกล้วย บักส้มโอ ห้วย บ่แม่น บักหยังพุ้น บักตำส้ม บักมะละกอพุ้น บักตะกบตะเขียด ผักหยังเนาะพุ้น ดอกแค ดอกแค โอ้ย ลวกแจ่วป่น แซ่บคัก กล้วยก็สิสุกแล้ว ขออนุญาตไผเนาะ เก็บกล้วยกินเนาะ พี้ ทางนี้ก็เป็นโอลด์แทรฟฟอร์ด ข้างสาพี่น้อง โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่ พู้น ข้างนี่ โอ้ สวยงาม พู้น กล้วยสิสุกแล้ว กล้วย กล้วยสิสุกแล้ว กล้วยสิสุกแล้ว กล้วยหยังเนาะ บักฮุ่งสุกแล้ว บักฮุ่งสุกแล้ว มะละกอสุกแล้ว นี่ปลาก็หลาย เมษา เมษาพุ้นละ เมษาพุ้นน้ำจั่งสิบก จั่งสิกินได้ นี่ปลาหลายแฮง บุบบับ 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 เอ้ย คักบ่บาดนี่ เอ้ย มันถางหา ถางหญ้า ถางหยังออกมานี่ โอ้ย สระงามเลยบาดนี่ ต้นอิหยังบุ ทุเรียน ทุเรียน แม่นบ่ ทุเรียนหรือละมุดหรือมังคุด เบิ่งกล้วยก่อนสิสุกล่ะ นี่ก็กล้วยสุกแล้ว กล้วยสุกแล้ว กล้วย โอ้ย กล้วยหยังนอนี่ บักฮุ่ง พูดบักฮุ่ง โอ้ย ตาย สิบักฮุ่งก็สิสุกเพราะบักฮุ่ง นี่ โอ้ย สระปลา ปลาหลาย ปลาหลายคักพู้น เอ้ย นี่ บุบบับบุบบับขึ้นคักแฮงพี่น้อง ปลา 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 นี่กล้วย กล้วยแบบอย่างสุกเลย มื้อนั้นเราแปงกินอยู่ เอ้ย คักแฮงพี่น้อง คักแฮง นี่นั่งเลี้ยงปลาอยู่ริมสระ มายามแลงก็มีคนมาเชียร์กีฬาก็มานั่งเล่นอยู่พี้ นั่งริมสระ ร้องเพลงดีดกีตาร์ เอ้ย คักพี่น้องคัก โอ้ ขอนแก่น ขอนแก่น มา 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 มาเบิ่งปลาสะ ปลาสะบ้านเฮาครับ พ้อกันใหม่พี่น้อง พ้อกันใหม่ สวัสดีครับ